นี่น้องไปไหนมาเจ้า
น้องเล่นกับปี้หวานเจ้า
ม่วนก่อเจ้า
ม่วนเจ้า
ไปไหนแหม
ถ่ายรูปมามิ
บ่ถ่ายละ
มามิถ่ายรูปหื้อป๊าป๊าดูนี่
ถ่ายรูปหื้อป๊าป๊าดูเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ยิ้มหวานเนาะ โอ้ เก่งมาก อลิสเป๋นฝรั่งก่อ อลิสเป๋นคนไทยเจ้า
คนไทย
เป๋นคนไทยเนาะ
ถ้านี่เป๋นฝรั่ง อันนี้ก็อยู่ อันนี้ต้องอยู่ย่ามิเลียม
ต้องไปอยู่กับย่ามิเลียม
เจ้า
อยากไปก่อ น้องอยากไปอยู่กับย่ามิเลียมก่อเจ้า
บ่ไปเจ้า
เออ บ่ไป อยู่กับยายก่อน
เป๋นคนไทยเจ้า
เป๋นคนไทยเจ้า อยู่กับยาย
อยู่ตัวยายเจ้า
เออ อลิสฮักยายลาก่อเจ้า
ฮักยายลาเจ้า
ฮักตลาดก่อเจ้า
ฮักตลาดเจ้า
เก่งแต๊ น้องจะหลับแล้วก่อเจ้า
น้องจะหลับแล้วเจ้า
บ๊ายบายก่อนก่อเจ้า
บ๊ายบาย
Good night.
บายป๊าป๊า
เจ้า
Good night. อันนี้เอาไม้ออกก่อน